สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรารู้สึกดีมากๆเลยนะคะในการพูดนะคะ เสียงก็ ค่อนข้างที่จะชัดมากกว่าเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นเลยนะคะ เล่าเรื่องที่ไป ผ่าสมองนะคะ วันนั้นเนี่ย ไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ต้องเข้า ไปเซ็นเอกสารอะไรต่างๆเนี่ย เวลาประมาณตี 5กว่าๆนะคะ ก็วันนั้นน่ะมีคนไข้นะคะ ที่เป็นเคสที่จะต้องผ่าตัดเนี่ย5คนนะคะ เท่าที่เห็นนะ แล้วเขาก็จะเรียกนะคะลำเลียงเข้าไปแล้วก็ไปนั่งรอทำเอกสาร อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนชุดนอนรอนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมี พยาบาลนะคะเข้ามา ตรวจ แล้วก็มาเช็ค ข้อมูลอีกทีนึงนะคะว่าตรงกันแน่ๆนะคะ แล้วก็จะมีการ ให้เราบ้วนปาก แล้วก็ อะไรให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ว่าก่อนจะเข้าผ่าตัด หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคุณหมอ ที่เป็นคนผ่าตัดนะคะ เดินมาทักทายเล็กน้อย แล้วก็จะมีคุณหมออีกคนนึงที่เป็นผู้ร่วมงานนะคะ เข้ามาอธิบายว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมา ฉีดยาให้นะคะ แล้วก็ จะทำการเริ่มทำการผ่าตัดนะคะ ช่วงระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมี คุณหมออีก ไม่ใช่คุณหมอเป็นเจ้าหน้าที่อีกหลายๆท่านนะคะ เข้ามาสอบถามว่า ความดันเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาจะมาตรวจเลือดด้วยนะคะวันนั้น ก็ทำเส้นสายอะไรให้เรียบร้อยนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ย ทีมงานของคุณหมอเนี่ยมาฉีดยาให้เราที่ข้อมือนะคะ ท่านก็จะบอกว่า เดี๋ยวจะผ่าตัดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็หลับไปไม่รู้ตัวเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยตื่นมาอีกทีนึงเนี่ย ตอนผ่าเนี่ยก็จะประมาณ 8-9 โมงเช้าประมาณนั้นนะคะ มาตื่นอีกทีเนี่ยก็คือตอนบ่ายเลยนะคะ ก็ พยาบาลก็เข้ามาปลุกนะคะ เรียกชื่อ แล้วก็ถามทันทีเลยค่ะว่าชื่ออะไร นามสกุลอะไร แล้วก็มาทำอะไรที่นี่ ต่างๆนานานะคะ เราก็แบบเพิ่งฟื้นนะคะ แต่เราตอบได้ทันทีนะคะว่า พยาบาลถามอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการ ทำการเทอราปีค่ะแบบจิ้มนิ้วจิ้มนิ้วนู่นจิ้มนิ้วที่จมูกเขาแล้วก็มาจมูกเราเอานิ้วชนกัน แล้วก็มีการ สัมผัสขานะคะ สัมผัสแขนผิวอะไรอย่างเงี้ยว่า เรายังโอเคอยู่ไหมปกติไหมรู้สึกไหม เพราะว่าการผ่าตัดสมองเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยต้องให้เริ่ม ปฏิบัติทันทีนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีการแบบ ผิดปกติหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็ ให้ เราอยากจะเข้าห้องน้ำค่ะ พยาบาลบอกว่าเดินเดินไหวเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเราอยากจะเดิน ก็เป็นการทดสอบอีกวิธีหนึ่งด้วยนะคะว่าหลังผ่าตัดแล้วเนี่ยเราเดินตรงไหม ก็พยาบาลก็พาเดินเลยค่ะ เราก็เดินตรงนะคะ แต่ว่าอาจจะมีแบบ ตอนที่ลุกจากเตียงอาจจะเซนิดๆเพราะว่าเรา เพิ่งจะฟื้นนะคะ เราทำได้ดี ก็คุณ พยาบาลอะไรทุกคนเนี่ยก็ชมว่าทำได้ดีมากนะคะ แล้วก็จะคอยมาถามอยู่ประมาณสัก 2-3 ครั้งนะคะคำถามเดิมๆนะคะว่า เรามาทำอะไรที่นี่แล้วก็ชื่ออะไรอย่างเงี้ยคือเตือนความจำเรานะคะว่าเรายังจำได้แม่นไหม แล้วเราก็ ไม่ได้ทานอะไรเลย พูดตรงๆนะหิวมาก เราก็ถาม พยาบาลว่าเราอยากทานอาหารนะแล้วอาหารมาเมื่อไหร่ เขาก็บอกว่าประมาณ6 โมงเย็น ซึ่งโอ้โหเราอดอาหารมาตั้งแต่อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ น้ำก็ไม่ค่อยได้ทานค่ะ เพราะว่าไม่ได้รู้สึกความอยากเลยนะคะ พยาบาลก็เอาน้ำมาให้นะคะ แก้วหนึ่งเนี่ย คิดดูดิแก้วหนึ่งแก้วนั้นนะ ทั้งคืนเลยนะคะ เราได้แค่จิบเล็กๆน้อยๆเพราะเราไม่ได้รู้สึกหิวเลยค่ะ ซึ่งเรามาทราบทีหลังว่าเรามีอาการขาดน้ำที่โรงพยาบาลนะคะ รวมถึงการเข้าห้องน้ำปัสสาวะเนี่ยน้อยมาก เพราะว่า ต้องรบกวนพยาบาลนะคะ ให้มาคอยปลดล็อกออกจากไอ้เครื่องมือที่จับหัวใจอะไรพวกเนี้ยค่ะ ซึ่งเราก็คิดว่า ถ้าเราไม่ได้ปวดมากอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เข้านะคะ พอตอนบ่ายๆเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็ทานอาหารเรียบร้อยแล้ว น้ำก็ไม่ค่อยได้ทานค่ะ <laughs> เหมือนเดิม ตื่นเช้ามาก็มีอาการท้องผูกนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ทำอะไร แต่โชคดีจริง ๆ เลยนะคะว่า คุณหมอให้กลับบ้านเร็วนะคะ เพราะว่า ความสามารถ เขาเรียกอะไรนะ สมรรถภาพทางร่างกายเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าอยู่จะกลับวันนี้สามารถกลับได้นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะในแผนการเนี่ยต้องอยู่ถึงประมาณ 2-3 วันนะคะ เพื่อดู แต่เผอิญว่าเราไม่มีปัญหาอะไรเลยทั้งสิ้นเลยอ่ะ แต่คุณหมอก็จะอธิบายให้ฟังว่าหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเนี่ย ต้องทำแผลอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ มีเรื่อง ข้างในเล็กน้อยนะคะ ว่าเราจะต้องกลับมาฉายแสงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันกระจาย ซึ่งคุณหมอยังไม่ทราบว่าเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นเนื้อร้าย แต่คือพูดมาครั้งแรกคือเป็นบีนายนะคะ ไม่น่าจะใช่มะเร็ง แต่ว่า มันมีร่องรอย ของแผลนะคะ ซึ่งคุณหมออยากจะ ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็คอยมอนิเตอร์ที่หลังไว้เรื่อยๆนะคะ ว่ามันจะโตขึ้นมาหรือเปล่า พอเราได้ยินอย่างนั้นนะคะ เราก็ดีใจมากๆเลยอ่ะ คือได้กลับบ้านสักทีนึงนะคะ เพราะว่าในห้องเนี่ย มันสะดวกสบายจริงๆค่ะ แต่ว่าแสงไฟ มันมีแสงไฟมันไม่ใช่แสงธรรมชาติ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า หดหู่ พอเรา ออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ย เจ้าหน้าที่เข็นมานะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราได้รับแสงแดด ตรงๆนะคะ รู้สึก สดชื่นนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนมีอาการเมามึน ที่บริเวณรอบตานะคะ เพราะว่าจะมีความรู้สึกว่ามองไม่ค่อยชัดค่ะ ถ้าเราขาดน้ำเนี่ยเราจะมองไม่ชัดเลย พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็หลับมาในรถตลอดนะคะ สามีก็ ดูแลเราดีมากๆเลยค่ะ คือถ้าเราไม่ได้เขาเนี่ยนะคะ เราก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ คือเราก็เพิ่งเห็นนะคะว่า สามีเราก็ เป็นที่สุดของเราแล้วอะค่ะ ช่วงเนี้ยนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถหาคนแบบนี้ได้แล้วในชีวิตนี้นะ กลับมาถึงบ้านนะคะ เราก็รีบมา ปั่นน้ำผลไม้ทานเลยค่ะ เรา หยิบ ผลไม้อะไรได้ในตู้แช่แข็งเนี่ย เรานำมาปั่นเลย แล้วก็ได้ผลดีเกินคาดจริงๆนะคะ รู้สึกสดชื่น แล้วก็ไปพักผ่อนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนวันนี้ เราก็รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาเรารู้สึกขอบคุณ โลกใบนี้จริงๆเลย แล้วก็รู้สึกขอบคุณร่างกายของตัวเองด้วยที่ ไม่ได้แย่ไปกว่านี้ แล้วเราก็จะรักษามันให้ไป เรื่อยๆนะคะ หลังจากนี้แล้วเนี่ย เรื่องของปอดเนี่ยเราก็จะมาว่าอีกกัน อีกทีนึงนะคะ ส่วนแผลที่เป็นเนี่ยนะคะ เราไม่เห็นนะคะ มาเห็นวันหลังนี่โหสามีหวีผมให้ ทำแผลให้นะคะ เปิดมาถ่ายภาพมา โอ้27 เข็มได้นะคะ เป็นแม็ก แล้วก็ต้องรออีกประมาณ1สัปดาห์นะคะ แล้วก็ไป ดึงแม็กออกค่ะ ก็อาจจะเป็นวันที่ 7 ที่ 8 นี่แหละค่ะ ที่จะต้องไปทำแผล แล้วก็จะเริ่ม ฉายแสงตรงบริเวณนั้นนะคะ ที่เป็นร่องรอยของแผล หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการ ดูแลสมองของเรานะคะ นี้ก็คอยมอนิเตอร์อย่างเดียวเลยค่ะ แต่เรายังไม่ทราบนะว่าจะต้องใช้เวลาฉายแสงกี่ครั้งนะคะ วันนี้ก็เลยเข้ามา เล่าเรื่องราวที่ผ่านมาในช่วงที่เราไปผ่าสมองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่รับฟังนะคะ หวังว่ามีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ